ถ้าอยากเป็นเด็ก PGS ต้องทำยังไงถึงจะติด หวังว่าคลิปนี้จะช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะคะ part ที่ สาม คือ part ที่สำคัญที่สุดสำคัญมากๆ เราไม่สามารถพูดอะไรมั่วๆได้ตอบคำถามเนาะ เราจะต้องเหมือนแบบเตรียมตัวมาเหมือนกันอันนี้พูดเรื่องมานาทีครึ่งเองทั้งที่พี่นัทบอกว่า requirement สามนาทีก็โอ้ตายแล้วมันเรียกว่าสอบผ่านคอมเนาะ แล้วตรงหัวมุมของซูมมันก็จะเขียนแบบ สิบสอง นาทีคำถามแรกที่เอ็มโดนเนี่ยคือเหมือน เอ็มเนี่ยสนใจคณะ PGS นะคะ อย่างหนึ่งเลยเพราะว่าเอ็มเนี่ยเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับข่าวของพวกรัฐศาสตร์มากๆ คือเหมือนเอ็มชอบติดตามแบบพวก global politics และเอ็มเนี่ยเป็นคนที่ชอบบ้านหลังสงครามมากๆนะคะ แล้วก็เหมือนเอ็มชอบเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แล้วอีกส่วนหนึ่งคือในอนาคตเอ็มอยากจะเป็น diplomat นะคะ ก็คือนักการทูตเนาะเอ็มรู้สึกว่าคณะนี้น่าจะตอบโจทย์เอ็มได้เยอะมากๆเลย มาเดี๋ยวเอ็มมาเล่าเกี่ยวกับคณะ PGS คร่าวๆก่อนนะคะ ว่าคณะมันเป็นยังไง อันดับแรกเลยคือคณะ PGS เนี่ยเขาเป็นคณะรัฐศาสตร์อินเตอร์เนาะ แต่ถ้าชื่อเขาก็คือเป็นคณะการเมืองและโลกสัมพันธ์นะคะ หรือว่าถ้าชื่อเต็มๆของ PGS ก็คือ Politics and Global Studies นั่นเอง ซึ่งคณะของเขานะคะก็คือเขาจะเป็นเขาจะ offer double degree program ที่เอ็มพูดไป โดยที่ปี หนึ่งถึงปี สี่ ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปี สอง ถึงปี สาม นะคะ เรามีoption ได้ สอง ประเทศก็คือ University of Essex ที่อังกฤษนะคะ กับ University of Queensland ที่ออสเตรเลียนั่นเอง ส่วนในเรื่องการเตรียมตัวของเอมนะคะ คือคะแนนของคณะการสมัครเข้า PGS นะคะ คือคะแนนของเขาจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเนาะ โดยที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะแบ่งมาเป็นใน part English นะคะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าเหมือนแบบเราจะยื่นอะไรไปนะคะ มันจะมีให้เลือกระหว่าง IELTS กับ TOEFL นะคะ ซึ่งเอมเนี่ยเลือก IELTS นะคะ โดย IELTS เขา requirement จะมีดังนี้ค่ะ ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ หกจุดห้า และทุก part เนี่ยจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ หกจุดศูนย์ นะคะ แล้วตอนนั้นเอ็มก็คือได้ IELTS เจ็ดจุดศูนย์ เอ็มก็เลยเลือกใช้คะแนน IELTS ไปค่ะ part ที่สองเนี่ยจะเป็น SAT นะคะ ก็คือแบบ um, test aptitude test นะคะ ซึ่งมันจะมีให้เลือกระหว่าง SAT กับ CUAAT นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเอ็มเลือก SAT ไปนะคะ แล้วเอ็มก็เลือกยื่นแค่ part evidence based writing นะคะ แล้วคือเอ็มได้คะแนน หกร้อยสิบ นะคะ เอ็มก็ตัดสินใจเลือกคะแนนตรงนี้แล้วกัน เพราะว่าเขาใน requirement ขั้นต่ำมากกว่าหรือเท่ากับ ห้าร้อย นั่นเอง และ part ที่ สาม คือ part ที่สำคัญที่สุดสำคัญมากๆคือพลาดไม่ได้เหมือนกัน ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้คือ interview ค่ะ interview เอ็มรู้สึกว่ามันสำคัญมากๆ เพราะว่าถึงเราจะผ่านเนี่ยบางที interview อ่ะ มันก็เป็นตัวตัดคะแนนเราอีกทีว่าเหมือนเราจะผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ โดยที่ interview เนี่ยใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาก็จะมีแบ่งออกมาเป็น สี่ แขนงย่อยๆอีกค่ะ แขนงแรกเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับพวก international politics อะไรเนี้ยพวก knowledge กับพวกเนี้ยหรือว่า global situation ตรงนี้จะแบ่งเป็นที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะคะแต่จากนั้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะมี critical thinking อะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็จะมีอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเป็นพวก leadership พวกนี้ แล้วก็อีกเอ่อยี่สิบเปอร์เซ็นต์จะเป็นเกี่ยวกับการพูดภาษาอังกฤษของเราค่ะ เหมือนแบบ English language communication ก็คือเหมือนเราพูดได้ดีมากแค่ไหนนั่นเอง เอ็มเล่าก่อนเลยว่าบางคนเนี่ยอาจจะมอง interview เนี่ยมันเป็นเหมือน part ที่แบบไม่จำเป็นต้องติวแต่ส่วนตัวเอ็มมองว่าต้องติวค่ะเพราะว่าเราไม่สามารถพูดอะไรมั่วๆได้ตอบคำถามเนาะ เราจะต้องเหมือนแบบเตรียมตัวมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ็มก็เลยตัดสินใจกับคุณแม่นะคะว่าเหมือนเราเนี่ยอยากจะติว คอร์สที่แบบ interview PGS นะคะ ก็ดันไปประจวบเหมาะกับตอนนั้นเนี่ยเอ็มไปเห็นแบบ ไอ จี story ของเพื่อนเขาลงว่าเขาติวกับ TUTORRUS เนาะเอ็มก็เลยว่าลองไปส่องดูค่ะ แล้วเอ็มก็โอ้เขามีหลายคณะแบบหลายคณะมากๆแบบเอ็มก็เลยแบบ oh my god มีหลายคณะจัง เออที่เหมือนมันเป็นเด็กติดหลายคณะเนาะแล้วเอ็มก็เห็นว่าอ๋อมีคนเคยติด PGS กับ TUTORRUS เอ็มก็เลยบอกคุณแม่ว่าให้คุณแม่ลองติดต่อไปคุยกับพี่แนทเราก็เลยเริ่มติวกันตอนนั้นมีสี่คลาสนะคะคลาสสุดท้ายจะเป็น mock test ซึ่งเล่าก่อนว่าคอร์ส TUTORRUS เป็นยังไงนะคะ ก็คือของ PGS เนี่ยเอ็มจะติวสี่วันที่เอ็มพูดไปเนาะซึ่งเอ็มจะได้ว่าคลาสแรกอะเอ็มอะ nervous มากๆเอ็มจะได้ว่าเหมือนพี่แนทอธิบายคร่าวๆเกี่ยวกับว่าเหมือนแบบ PGS เนี่ยเป็นยังไง blah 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 แล้วจากพี่แนทก็คือเหมือนแบบให้คำถามหนึ่งเรามาเลยค่ะเหมือนเป็นคำถามที่พี่เก่าๆเขาเคยเจอแล้วแต่จะได้ว่าตอนนั้นเอ็มพูดเรื่องมานาทีครึ่งเองทั้งที่พี่แนทบอกว่า requirement สามนาทีเอ็มก็โอ้ตายแล้วจากนั้นเอ็มก็ฝึกไปเรื่อยๆค่ะจากพูดได้นาทีครึ่งก็เริ่มเป็นสามนาทีห้านาที พอตอน mock test นะคะเอ็มก็ผ่านไปด้วยดีนะคะเอ็มก็สามารถพูดได้เกินเก้านาทีเนาะก็เลยแบบเริ่มมีความมั่นใจขึ้นมาแล้วว่าถ้าเราพูดได้เกินเก้านาทีก็มีสิทธิ์แล้ว มาในวันที่สัมภาษณ์บ้างว่าเกิดอะไรขึ้นเอ็มเล่าก่อนว่าการสัมภาษณ์ของ PGS นะคะเขาจะเป็นการสัมภาษณ์ออนไลน์นะคะ ผ่าน Zoom แล้วก็เขาจะมีเวลาจำกัดนะคะสิบสองนาที ตอนนั้นเอ็มจำได้เลยว่าสอบผ่านคอมเนาะ แล้วตรงหัวมุมของ Zoom มันก็จะเขียนแบบ สิบสอง นาที และทีนี้ก็คือคำถามที่เอ็มเจอเนี่ย ซึ่งคำถามนั้นก็คือกับ Digital Global Economy ค่ะ ซึ่งเอ็มก็แบบแอบ off guard ไปนึงแบบเออข้อคำถามแบบนี้เหรอ เอ็มนึกเขาจะออกไปด้านความขัดแย้งหรือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหรือว่าแบบพวก policy อย่างนี้มากกว่า เอ็มก็แบบโอ้นิดนึง ซึ่งของเอ็มนะคะก็คือได้เป็นอาจารย์สามคนอยู่ในอยู่ในซูมนะคะ ซึ่งเอ่อหนึ่งคนเนี่ยเป็นต่างชาติเนาะแล้วก็มีสองคนถามคำถามเรา ก็คือคำถามแรกที่เอ็มโดนเนี่ยคือเหมือนแบบ your understanding about digital global economy ซึ่งอ่านเนี่ยเอ็มรู้สึกได้เลยว่าอาจารย์เนี่ยทุกทุกคำถามของ PGS อะเขาไม่ต้องการ specific answer เนาะเขาต้องการเหมือนดูแบบ critical thinking ของเรามากกว่าว่าเราคิดยังไงกระบวนความคิดเราเราก็เหมือนแบบถ้าเรายิ่งมีแบบพวก evidence มา base แบบ support เนี่ยยิ่งดีขึ้นไปเลยค่ะ เพราะเหมือนแบบเขาจะได้รู้เหมือนกันว่าเออเราชอบดูข่าวนะเราชอบอ่านหนังสืออะไรเงี้ยเขาจะได้รู้ค่ะ แล้วก็คำถามที่สองที่เอ็มโดนนะคะคือ impact of digital global economy และเนี่ยเอ็มก็พูดสองคำถามเนี้ยเขาถามพร้อมกันเนาะตอนแรกแล้วเนี่ยเอ็มก็พูดไปยาวๆนะคะ ประมาณสักเข้านาทีที่ หก ได้เนาะเพราะว่าเอ็มใช้เวลาเขียนประมาณหนึ่งนาที แล้วก็เข้านาทีที่ หก ตอนที่ดูซูมเนาะมันเหลือเวลาหกนาที อาจารย์คนที่สองเขาก็เลยเริ่มขึ้นมาถามค่ะ เป็นเกี่ยวกับอันเดิมนี่แหละ แต่ว่าเอ็มโดนเป็น advantages and disadvantages of digital global economy กับอีกอันหนึ่งคือจะเป็นเหมือนแบบ if you are a leader, what would be the policy what would be the policy for digital global economy กับคำถามหนึ่งคือเหมือนโดนว่าแบบ and which group of people would you aim this policy to อย่างนั้นเนาะซึ่งเอ็มก็ใช้เวลาประมาณสักสี่นาทีในการตอบคำถามสองคำถามนี้ค่ะ แล้วพอเหลือสองที่สุดท้ายเนี่ยอาจารย์เขาเริ่มเห็นแล้วเขาก็เลยเหมือนแบบมาถามเราว่าเหมือนแบบ any question ซึ่ง any question ห้ามตอบว่าไม่มีเด็ดขาดนะคะ ห้ามตอบว่าไม่มี ห้ามตอบว่า no no เด็ดขาด ห้ามตอบนะ เราต้องตอบแบบว่า yes ค่ะคำถามคำถามอะไรก็ได้เนาะให้เกี่ยวกับคณะเนี่ยก็ยังดีเลยเพราะว่าเหมือนเขาจะได้รู้ว่าเออเราสนใจเอมก็เลยตัดสินใจถามคำถามเกี่ยวกับ three mottos ของ PGS ค่ะว่าอันไหนสำหรับอาจารย์เนี่ยเป็นที่สำคัญที่สุดเพราะว่า PGS เนี่ยจะมีสาม motto หนึ่งคือ knowledge สองคือ inspiration สามคือ commitment เอมได้ถามเขาว่าไหนสำคัญสุด อาจารย์ก็ตอบคำถามเอมมาเลยค่ะแล้วเอมก็เลยถามอาจารย์มาเหมือนกันว่าเหมือนเออ motto นี้ใครเป็นคนคิดอะไรอย่างนี้เนาะก็ถามมาชวนคุย จนหมดเวลาอาจารย์ก็ตอบว่า thank you Miss Akan for เหมือน joining us the interview เนาะแล้วจากนั้นก็คือแบบ you receive the result in ten days อะไรประมาณเนี้ยค่ะ และเอ็มก็คือนั่นแหละค่ะ ก็ได้ผลมาแล้วเอ็มก็ติดคณะ PGS และเอ็มดีใจมากๆ สุดท้ายนะคะ ก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ย ไปอ่านข่าวมาเยอะเลยติดตามข่าวสารโลกบ้านเมืองข่าวอะไรก็ได้ไปติดตามมาเถอะค่ะ คือเหมือนแบบถ้ายิ่งเป็นเน้นการเมืองได้ก็ยิ่งดีเนาะเศรษฐกิจก็ยังได้เลยค่ะ ไปติดตามมาแล้วก็เหมือนแบบ keep เหมือนแบบ keep updated นะคะ คือเหมือนว่าต้องรู้ข่าวในปัจจุบันบางทีเรายกแบบข้อมูลเก่าๆมาบางทีมันไม่ได้แล้วเพราะว่าโลกมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะอยากเข้า PGS มาติว interview กับ TUTORRUS เนี่ยช่วยได้เยอะมากๆเหมือนช่วยการันตีได้ประมาณหนึ่งเลยค่ะว่าเรามีสิทธิ์จะติดเพราะว่าที่นั้นเนี่ยข้อมูลเจาะลึกมากๆ คือเอ็ม keep up ข่าวสารเนี่ยคือพี่นัทเขาสรุปข่าวสารแล้วเขาส่งมาให้เอ็มตลอดเลย ก็คือเอ็มรู้สึกว่าพี่นัทเนี่ยช่วยได้เยอะมากๆ แล้วก็ในตอนที่แบบเราจะเตรียมไปสอบสัมภาษณ์อะไรเงี้ยพี่นัทคือช่วยเราได้หลายอย่างมากๆเพราะฉะนั้นมาติวกับ TUTORRUS นะคะ เพราะว่าคุณจะไม่ผิดหวังค่ะ นั่นเลยค่ะ ติวกับ TUTORRUS นะคะ จะไม่ผิดหวังค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายแล้วนะคะ